ประชาธิปไตย ประชาบวกอธิปไตย แปลว่าประชาชน บวกกับอำนาจสูงสุด ตาสีตาสายายมา ใครจะแปลออก เริ่มต้นระบอบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีใครกี่คนแปลออก ว่าอำนาจมาจากตัวเอง หรืออำนาจประชาชนนั่นแหละ ถ้าเราไม่ไปเลือกสสที่คูหาเลือกตั้ง ก็ไม่ได้อำนาจที่มาจากเราเอง ทำไมไม่ตั้งชื่อให้ประชาชน เข้าใจง่ายขึ้นไปเลยว่า ระบอบประชาชนเป็นใหญ่ หรืออำนาจการปกครอง มาจากประชาชน กับคำว่าประชาธิปไตย ถ้าไม่ไปค้นคำแปล ชาวบ้านร้านตลาดกี่คนจะแปลออก ยิ่งถอยหลังไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จะมีใครกี่คนแปลออก ภาษาชาวบ้านเข้าใจก็มี ไปหาคำสมาสนธิมา กว่าชาวบ้านร้านตลาดจะเข้าใจ คำสวยหรูดูแพงมาตั้งชื่อ แต่ชาวบ้านไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจก็ไม่เกิดการตระหนัก รับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง สำคัญและมีผลอย่างไร แหกปากสอนประชาธิปไตย คำที่คนสอนเข้าใจเองคนเดียว หลังเกิดปรากฏการณ์ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม สอนคำสอนพระพุทธเจ้า กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยคำที่ทุกคนเข้าใจง่าย ไม่ต้องดำน้ำแปล ว่าพระองค์สอนอะไร เข้าใจผิดผิดถูกถูก หลายคนที่ไม่เข้าใจภาษาบาลี สันสกฤตก็เลยเข้าถึงคำสอนพระพุทธเจ้าท่านสื่อ หรือสอนเราว่าอย่างไร นี่ก็อีกมุมมองหนึ่ง ที่เราจะต้องเข้าใจชาวบ้านร้านตลาด เช่นกัน ปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากนำมาลบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประชาธิปไตยเราเดินทางมา เกือบ หนึ่งร้อย ปี การเมืองการปกครองของเรา ออกแนวลุ่มลุ่มดอนดอน บางโอกาสออกทะเลไปเลย ออกแนวล้มเหลวซะส่วนใหญ่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เรายังจะกล้าฉลอง การปกครองประชาธิปไตย อายุ หนึ่งร้อย ปีหรือไม่ ใน หนึ่งร้อย ปี อำนาจมาจากประชาชนกี่ปี และมาจากการยึดอำนาจกี่ปี เมื่อนำมาหักลบกลบหนี้ เหลือการปกครองระบอบ ประชาธิปไตยครบ หนึ่งร้อย ปี แน่หรือเปล่า ใครกล้าฉลอง หนึ่งร้อย ปี ประชาธิปไตย ก็หน้าด้านเต็มทนแล้ว ถ้ากล้าฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีจริงๆ ก็ไม่ต่างจากคน บ้าหอบฟางนั่นเอง หลายสิบปีที่ผ่านมา ชาวบ้านรู้เพียงว่า เมื่อมีการเลือกตั้ง ก็จะมีนักการเมืองขี้ฉ้อ มาซื้อเสียงร้อยบาท สองร้อยบาท สามร้อยบาทก็มี ปัจจุบันน่าจะถึง หนึ่งพัน บาท ครั้งหนึ่งที่จังหวัดหนึ่ง คนสมัครสสหอบกระเป๋าหนึ่งใบ มาลงเลือกตั้งที่จังหวัดหนึ่ง หลังเลือกตั้งเสร็จ ก็ได้เป็นสสจนเป็นที่มาของชื่อ โรคร้อยเอ็ด นั่นก็คือ ถือกระเป๋าเงินมาซื้อเสียง นั่นเอง นโยบายหาเสียงน่าหรือ ก็เขียนไปอย่างนั้นแหละ ตามกฎหมายกำหนด นั่นเอง กลายเป็นว่า ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป ต่างพากันวิจารณ์นักการเมือง ขี้ฉ้อเหล่านี้ว่า เราจะเอานิทานอะไร กับนักการเมืองขี้ฉ้อเหล่านี้ เขียนนโยบายแล้วไม่ทำได้จริง ซื้อเสียงเสร็จ ก็ได้อำนาจการปกครองไป และเข้าไปถอนทุนคืน ด้วยการฉ้อราษฎร์บังหลวง เมื่อสะสมทุนเสร็จ เมื่อถึงฤดูเลือกตั้งใหม่ ก็กลับมาซื้อเสียงใหม่อีกครั้ง วนลูปอยู่แบบนี้ ถึงขนาด มีนักเพลงเพื่อชีวิตบางคน หรือนักเขียนหนังสือบางคน เอาแต่ดูถูกเหยียดหยาม หากินกับการเสียดสี การปกครองระบอบประชาธิปไตย จนร่ำรวยมีกินมีใช้สบายตัวไป อะไรคือการวนลูปซื้อเสียง ประชาชนยอม หรือยินยอมได้อย่างไร น่าคิดไหม อยู่มาวันหนึ่ง ถึงขนาดบางครั้ง มีนักการเมืองบางคน แค่มีอุดมการณ์ซื่อสัตย์ ชาวบ้านก็ยอมลงคะแนนเสียงให้ เพื่อให้ได้เป็นสส แต่พอเลือกเข้าสภาจริงๆ กลับทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เข้าทำนองได้อย่างเสียอย่าง หลังการรัฐประหารปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีเหตุการณ์ประท้วง ครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง จนนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นั่นคือรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลายคนบอกว่า รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี้ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตย มากที่สุดฉบับหนึ่ง และยุคนี้นี่เอง มีพรรคการเมืองหนึ่ง ที่เขียนนโยบายใดขึ้นมา แล้วทำได้จริง เป็นการพัฒนา ระบอบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย ที่ควรจะเป็นมานานแล้ว ยุคนั้นถือว่า เรากำลังเดินทางเข้าสู่ยุค ประชาธิปไตยที่เรียกติดปากว่า ประชาธิปไตยกินได้ นั่นเอง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเมืองไทย เราถือว่าน่าสงสารที่สุด ทุลักทุเลมาได้จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการเลือกตั้งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ นายกรัฐมนตรีมาจากพรรคการเมือง นี่เอง จึงทำให้ส่งเสริมให้คนเก่งๆมากมาย เข้าสู่ถนนการเมืองมากขึ้น เป็นการเปิดกว้างให้ผู้คนเก่งๆ กล้าเข้ามาเล่นการเมือง ทำให้ประชาชนมีตัวเลือกมากขึ้นไปอีก การชูนโยบายหาเสียง ที่ถูกใจประชาชน และนำนโยบายที่หาเสียง มาปฏิบัติจริงๆจังๆเสียที ไม่บ้าบอขายขำ หาเสียงไปวันๆ และที่สำคัญที่สุด ถือเป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือ นโยบายที่ทำได้จริง ตลอดอายุของรัฐบาล ด้วยเหตุนี้เมืองไทย จึงได้มีนายกที่ดีที่สุดของประเทศ ตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมานั่นเอง ใน อี พี ถัดไป เราจะพาท่านไปรู้จัก นายกที่ดีที่สุดของเมืองไทย ท่านมีความเป็นมาอย่างไร และกลายเป็นนายกรัฐมนตรีในฝัน ของหลายๆประเทศ ต่างก็อยากมี นายกรัฐมนตรีในฝันแบบนี้ อะไรทำให้ท่าน กลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุด ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณครับ
เปิดมุมมอง ให้กว้างขึ้น เปิดหัวใจรับสิ่งใหม่ๆอะไรที่ควรทิ้งไว้ข้างหลัง ผู้พังก็ทิ้งทิ้งไปบ้างก็ได้นะ มันลดสมองและหัวใจ